ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า จะดีกว่านี้ถ้ามีเวอร์ชัน Hello Kitty ด้วย แอดขอบอกไว้เลยว่าคุณพี่ยังไม่รู้จักเมืองไทยดีพอ เพราะมากกว่า Hello Kitty คนไทยก็แห่มาแล้ว
อ่าโดราเอมอนตอน
คนไทยขอฝนนางโดเรม่อน
วันนี้เรามาเบาสมองกันบ้างจากเรื่องดราม่าต่างๆ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นกระแสฮือฮาในประเทศจีนและญี่ปุ่น เกี่ยวกับพิธีขอฝนในประเทศไทย โดยมีการเขียนประมาณว่า ประเทศไทยไม่มีฝนตกมาหลายเดือนแล้ว จึงจัดทำพิธีขอฝน จริงๆแล้วพวกเขาจะใช้แมวจริงๆ แต่ด้วยความรู้สึกสงสารเอ็นดูเห็นใจน้องแมว จึงตัดสินใจใช้โดเรมอน หวังว่าฝนจะตกเร็วๆนี้นะ เรียกได้ว่าโพสต์นี้เป็นไวรัลสุดๆ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมีคนเห็นข่าวนี้มากกว่า สิบหกจุดหนึ่ง ล้านคน คิดเป็น สิบสองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยได้นำโดราเอมอนมาใช้แทนแมวจริงๆ มานานแล้วแหละ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้าก็เคยเป็นข่าวดังที่ญี่ปุ่นมาแล้ว โดยในปีนั้นเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่า รู้สึกแย่ที่จะต้องเสียสละเพื่อพิธีกรรมขอฝน เลยต้องเลือกใช้โดเรมอนแทน พิธีขอฝนตามประเพณีจัดขึ้นเนื่องจากภัยแห้งแล้ง เดิมทีพิธีนี้จะใช้แมวดำที่เอาไปใส่ในกรงแล้วเดินแห่รอบหมู่บ้านจากนั้นก็มีการสาดน้ำใส่แมว ให้แมวร้อง เสียงของแมวก็จะไปถึงเทพทูตบนฟ้าบนสวรรค์ จากนั้นฝนก็จะตก แต่ข่าวนี้คนไทยตัดสินใจใช้ตุ๊กตาแทน เพราะว่าจะผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นโดราเอมอนด้วย ชาวบ้านตอบกลับว่าไม่มีตุ๊กตาแมวตัวอื่นแล้ว ด้วยความสงสารเอ็นดูแมวจริงๆ ก็เลยต้องใช้โดราเอมอนนี่แหละ แม่ อย่างน้อยคนไทยก็มองว่าโดราเอมอนไม่ใช่แรคคูน เป็นแมว หลังจากที่เป็นกระแสไวรัลที่ญี่ปุ่น แล้วคนญี่ปุ่นเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร ที่คนไทยทำพิธีกรรมแห่นางโดราเอมอนขอฝน เรามาดูความคิดเห็นกัน คอมเมนต์แรกจากเจ้าของกระทู้ได้เข้ามาคลายข้อสงสัยว่าอย่างไรก็ตามสัตว์ต่างๆจะไม่ถูกฆ่าในพิธีกรรมนี้เหมือนขบวนแห่รอบหมู่บ้านแค่นั้นแหละ คอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าพระเจ้าฉันหวังว่าคุณจะไม่เข้าใจผิดว่านี่เป็นแรคคูน แม่ลูกพี่เม้นแบบนี้ม่อนโคตรแล้วนะ
ดูยังไงก็โมโห โมโห
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกไว้ว่าโดเรมอนเสียสละมาทำให้ฝนตกด้วยเครื่องมือลับของโดเรมอนกันเถอะพร้อมกับรูปการ์ตูนมังงะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าโดเรมอนมีความสุขมากที่ถูกมองว่าเป็นแมวแม้เขาจะไม่มีหูเองก็ตาม
ดูยังไงก็โมโห
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกไว้ว่า มหัศจรรย์เอานี่ไป
เอากล่องสร้างสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
แค่เอาการ์ดเสียบลงไปในกล่องสร้างสภาพอากาศเราก็จะเนรมิตอากาศได้ทุกรูปแบบเลยละ
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกไว้ว่าถูกต้องครับเพราะว่าน้องเป็นแมวแต่แค่ดูเหมือนตัวและคุณเท่านั้นแหละ
ดูยังไงก็โมโห โมโห
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าพระเจ้าบอกว่าอืม นี่คือทานุกิ แม่ทำไมคนญี่ปุ่นชอบมูมี่น้องจังอ่ะ
โมโหแล้วฉันจะให้พวกนายได้เห็นศักดิ์ศรีของแมว อืมเวลาโดนแกล้งมันต้องหัดแสดงเจตนาว่าเล่นงานเขาคืนมั่งสิ แบบนี้มันต้องเจอ ชุดทานุกิ
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าดีใจจังที่คุณปฏิบัติกับโดราเอมอนเหมือนแมว ว่าแต่มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม ลูกพี่ก็น้องเป็นแมวไม่ใช่หรือ ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าโดราเอมอนดูสนุกนะขอให้เป็นประโยชน์กับคุณ ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกไว้ว่าโดราเอมอนโนบิตะได้เที่ยวเมืองไทยแล้ว ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าถ้ามันได้ผลก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ผลฉันควรนำเอาเครื่องมือออกมา
เอากล่องสร้างสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
ความคิดเห็นต่อมาง่ายๆสั้นๆบอกว่าน้องไม่ใช่แมว
โมโห โมโห
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวก่อนนะโดเรมอนตกอยู่ในอันตรายฉันต้องแจ้งให้กับโนบิตะรับทราบ แอดขอบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้โนบิตะก็ช่วยไม่ได้ ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ฉันหวังว่าฝนมันจะตกจริงๆนะ ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า โดราจังดูเหงานะ ฉะนั้นก็เลยตัดต่อรูปใจแอนโนมิตะและชิซุกะเข้าไปให้ซะเลย ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า จะดีกว่านี้ถ้ามีเวอร์ชัน Hello Kitty ด้วย แอดขอบอกไว้เลยว่าคุณพี่ยังไม่รู้จักเมืองไทยดีพอ เพราะมากกว่า Hello Kitty คนไทยก็แห่มาแล้ว ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม ฉันหวังว่าฝนจะตกทุกเดือน ฉันประหลาดใจมากเพราะฝนไม่ตกมาหลายเดือนแล้ว ฉันอยากไปประเทศไทย ฉันรักประเทศนี้ ประเทศนี้ก็รักคนญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเพณีแห่นางโดราเอมอน และก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองขาประจำมาไวจริงๆ และขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าชอบใจคลิปแนวนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับคลิปใหม่ได้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ